สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ เพื่อนๆหมูนี่ก็เป็นสันคอหมูนะคะ2 กิโลค่ะสันคอหมู2 กิโลนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะสันคอหมู2 กิโลค่ะเราก็จะมาหั่นหมูนะคะ มาดู เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีผงชูรส มีเกลือแกงนะคะที่ต้องใส่นะคะ อันที่อยากใส่เพิ่มเติมก็คือรสดีนะคะเพื่อนๆที่ต้องใส่ค่ะอร่อยค่ะ เราก็จะมาหั่นหมูนะคะหมูเราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะหมูนี่ก็คือสันคอหมูเนาะเราก็จะหั่นประมาณสัก10 เซนความหนานะคะ เนี่ยแล้วก็หั่น สันคอหมูนี่มันจะนุ่มนะคะเพื่อนๆมันนุ่มอร่อย มีมันติดนิดๆนี่จะอร่อยมาก ถ้าเป็นที่อื่นของหมูก็ถ้าเราไปทำหมู คนชอบ นุ่มนี่ก็ไม่อร่อยนะคะ แต่นี่มันก็เนี่ยแต่ก็จะนุ่มมีมันติดเป็นนิดๆหน่อยๆจะอร่อยมากลองทำค่ะ เราซื้อมา2 กิโลนี่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆถ้าเราไปซื้อเขาก็หลายตังค์เนาะ อันนี้ก็2 โลก็น่าจะประมาณ300ถ้าเราไปซื้อก็นู่นน่ะเหยียบพันค่ะเพื่อนเพราะว่าเขาก็ต้องทำ เขาก็ต้องเอาค่าทำเนาะนี่ค่ะ เราก็จะปรุงเครื่องแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงนัวไปประมาณนี้ค่ะครึ่งช้อนชาพอค่ะ ผงนัวนะคะ เราก็จะใส่รสดีลงไปนะคะ รสดีไปประมาณ2 ช้อนนะคะเพื่อนๆพอค่ะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยนะคะ ใส่เยอะมันก็จะแย่เนาะ อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ประมาณ2 ช้อนครึ่งพอค่ะเพื่อนๆ2 กิโลช้อนครึ่งพอ จะได้ไม่หวานเยอะเนาะ หวานเยอะก็ไม่อร่อยนะคะ ใส่เกลือแกงลงไป1 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวพอค่ะ2 ช้อนโต๊ะพอนะคะ เราจะคลุกมือไม่ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าไม่ชอบเนาะไม่ใช่ของขาย น้ำมันหอยแค่นี้พอช้อนโต๊ะพอค่ะ แล้วก็เอามือคลุกเคล้ากันเลยนะคะ เนี่ย2 กิโลแค่นี้ค่ะเกลือก็ช้อนโต๊ะพอเดี๋ยวเขาจะเค็มนะคะ เพราะว่ารสดีนี้เขาก็จะมีความเค็มเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราต้อง ลดเครื่องปรุงนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ เราคิดว่าเราจะใส่แค่นี้พอค่ะ ว่าหมูเขาไม่ได้มีกลิ่นแรงเหมือนอย่างอื่นเนาะ เครื่องปรุงในรสดีของเขาก็ทำให้หอมมีรสชาติขึ้นนะคะ เราก็คั้นคลุกเคล้าประมาณ5 นาทีนะคะเพื่อนๆ
เราก็กินเป็นแถบเหมือนกันแหละ
หมูแดดเดียวเราก็ตากเสร็จแล้วเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
จะตากแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็จะไปตากแดดแล้วนะคะ อันนี้ยังได้ไม่ออกแดดเนาะถ่ายให้อยู่ดูในรูปนี้แหละค่ะ หมูแดดเดียวรสเด็ดๆนะคะ คอยดูนะคะ พอแห้งเราจะทอดให้ดูนะคะ หมูแดดเดียวของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทอดกันเลยนะคะ เราก็เทน้ำมันลงนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาลงนะคะ ค่อยๆทอดค่ะ ไฟแรงมากไม่ดีนะคะ ไฟแดงมากก็จะไหม้ทันทีค่ะ ผลเขาก็ไหม้นะคะ เนื้อ2 กิโลนะคะเพื่อนๆที่เราทำเนี่ยก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็มันก็จะลดไปประมาณครึ่งหนึ่งเนาะก็จะเหลือประมาณ โลนิดๆค่ะ หมู2 โลก็เหลือประมาณโลนิดๆแดดเดียวค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะไม่ยากง่ายๆค่ะ ทอดพวกนี้ทอดกรอบมากไม่อร่อยนะคะ ทอดกำลังดีกลางๆค่ะทอดกรอบมากก็ไม่อร่อย แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะเนื้อ แดดเดียวนะคะ หอมมากค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเตรียมตัวตักขึ้นแล้วนะคะ ตะหลิวอันนี้ไม่ค่อยดีตะหลิวสำหรับผัก แล้วมาทอดมันไม่ค่อย work เพื่อนๆ แต่หอมมาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนื้อหมูแดดเดียวนะคะ ทอดกรอบอย่างหอม กรอบนิดหน่อยไม่กรอบมากค่ะ กรอบมากก็ไม่อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ